อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องโดนขุดโดนแฉอย่างแน่นอน 100% เรื่องเก่าๆอะไรต่างๆเนี่ยแม่งจะมาแล้ว เดี๋ยวจะได้รู้แล้วครับ ประวัติอุ๊งอิ๊งที่แท้จริงเป็นอย่างไรไปทำอะไรมาที่ไหนมีความดีความชั่วอะไรเดี๋ยวแม่งก็มาแล้วหลังจากนี้อุ๊งอิ๊งจะหนัก นักร้องเรียนต่างๆเดี๋ยวแม่งมาโดยเฉพาะนักร้องฝ่ายของลุงป้อมนี่แม่งเยอะ เก่งๆเยอะ40 สวเก่านักร้องอาชีพสังกัดลุงป้อมมีหลายคน ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตด้วยถ้าสมมุติว่าเดินต่อเนี่ยก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอยู่เพราะคนที่เขาเตรียมจ้องจะเล่นงานเนี่ยก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วคุณทักษิณอาจจะยกเลิกโครงการนี้หรือเปล่าเพราะแม่งเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง นะหลังจากเนี้ย นายกเนี่ยซึ่งเป็นลูกสาวของทักษิณเนี่ย นะทำอะไรต้องระมัดระวังถ้าไปทำอะไรที่ทุจริตคอร์รัปชันนะมันก็จะเหมือนคุณทักษิณยิ่งลักษณ์ก็สุดท้ายก็ต้องติดคุกแล้วก็ต้องหนีคดีไปอยู่ดูไบหมด นะแต่ผมเชื่อว่าทักษิณก็ต้องระวังเพราะว่าลูกสาวคนนี้ก็เป็นลูกสาวคนสุดท้องถ้าเกิดมาทำอะไรผิดกฎหมายทุจริตคอร์รัปชันก็จะเหมือนตัวเองและก็น้องสาวก็ต้องหนีคดีทุจริตไปอยู่ดูไบทักษิณหนีไป17ปียิ่งลักษณ์หนีไปกี่ปีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปนะถ้าทำอะไรผิดกฎหมายก็ติดคุกนะเป็นนายกไม่รอด นะครับอย่าลืมนะเพราะฉะนั้นเราก็ตามกันต่อไปนะครับว่านายกอุ๊งอิ๊งนี้จะเป็น คนรุ่นใหม่ไฟแรงนำพาประเทศให้เจริญก้าวหน้าหรือ นะจะเป็นแค่หุ่นเชิดของทักษิณ นะเป็นแค่ นอมินีของทักษิณในการที่จะมาฝึกงานบริหารประเทศในไทย นะครับมาดูกันต่อไปนะครับว่าเธอจะเป็นนายกที่เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงหรือเปล่าหรือจะเป็นแค่หุ่นเชิดทักษิณนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับและพรรค เพื่อไทยจะโดนยุบหรือไม่โดนร้องเรียนโดนอะไรเชื่อนะครับเดี๋ยวมาอีกบาน นะเดี๋ยวจะมีคนร้องเรียนมาเยอะแยะเชื่อผมนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับถ้าทำไม่ดีก็วันหนึ่ง ก็ต้องไปอยู่ดูไบต้อง ลี้ภัยนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับดูที่ว่าจะแก้ปัญหาปากท้องได้ไหมเศรษฐกิจได้ไหมเพราะประเทศชาติต้องการคนเก่ง คนมีวิสัยทัศน์ นะไม่ใช่คุณหนูไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับนะจะมาบริหารประเทศไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นลุงป้อมเป็นยังไงบ้างลุงป้อมกันนี้ตอนโดนนักข่าวสมาคมนักข่าวด่ากันลืมเลยพฤติการไม่เหมาะสม นะครับ ไปตบกระบงกระบาลตบบ้องหูเขาเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะลุงนะอย่าไปทำนะ ลุงก็อย่างว่าแกโมโหแกอยากเป็นนายกอ่ะผมคิดเอาเอง นะครับที่ธรณีสงฆ์อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวก็โดนขุดมาเนี่ย นะสนามกอล์ฟอันพายอะไรต่างเนี่ยเดี๋ยวก็มาครับหาเสียงแก้มาตรา112หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวมาครับมาบานนะครับสนามกอล์ฟเอาพายยังไม่จบนะครับคุณเดชา นะ ตระกูลชินต้องรับผิดชอบไหม จุกรูจุกรู ขอให้อาจารย์แข็งแรงขอบคุณครับ นะ พี่เดก็ให้ความรู้กันเต็มที่นะครับ ทุนจีนจีนเทาเต็มบ้านเต็มเมืองพม่าทะลัก รัฐบาลไม่มีปัญญาแก้ปัญหาอะไรเลยทุกวันนี้ เพื่อไทยก็เคยหาเสียงมาตรา112ใช่หรือไม่ ทำไมไม่โดนยุบพรรคเหมือนก้าวไกลครับนี่ก็ ถ้าเคยหาเสียงเรื่องแก้มาตรา112เดี๋ยวก็มีคนไปทำเรื่องยุบพรรคเพราะอะไรก็ใช้คำพิพากษาคดีของก้าวไกลไงเอาไปแนบ มันก็ต้องโดนหรือเปล่าเราไม่รู้นะก็ว่ากันไป พี่เดพูดตรงจริงทุกดอก นะเชื่อว่าโดนครอบงำโดยพี่เหลี่ยมแน่นอน นะครับกลุ่มงานพลาสติกแย่แล้วครับเนี่ยนะเนี่ยเขาบอกนะคนจนจงเจริญ สมุทรสาครเป็นเมืองหลวงของพม่าไปแล้วครับ เดือนนี้อาจารย์เงินเดือนเหลือกี่บาทครับ พม่ามาท้อง พม่าเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับนะครับ นะครับพ่อคิดลูกทำ นะครับจุดจุดจุดไม่เห็นหัวประชาชนตบัดสับ นะครับเก็บทรงอะไรนะครับนะครับ นะครับว่าอะไรครับ จะสิ้นชาติกันไหมครับนะครับนะครับ ยุบสภาดีไหมครับก็ไม่แน่นะครับเขาแจกเงินแจกทองสมมุตินะดูคะแนนนิยมดีเขาอาจยุบเลยก็ได้เลือกตั้งใหม่มันก็เป็นไปได้หมดนะครับ นะครับ ต่อไปประเทศเราต้องตกเป็นเมืองขึ้นของจีนหรือเปล่าครับเพราะตอนนี้คนจีนคนต่างชาติเต็มไปหมดแล้วครับ มีกินมีใช้กี่โมงครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีกี่โมงครับค่าไฟลดกี่โมงครับเงิน 10,000 บาทกี่โมงครับนี่ประชาชนก็ถาม44 สสก้าวไกลจะรอดไหมตอบยากก็มีโอกาสล่วงและมีโอกาสรอดนะสถานการณ์การเมืองแบบนี้ก้าวไกลนี่แม่งก็เหนื่อย นะ44 สสที่ไปลงชื่อแก้มาตรา112แม่งก็เหนื่อยอันนี้ว่ากันตรงไปตรงมา ชามตาไก่ลำปางเจ๊งแล้วครับเห็นนะเจ๊งกันหมดนะรัฐบาลทำไงก็ช่วยเหลือตัวเองเลยครับ นะ นะครับนะประชาธิปไตยลายพราง นะไม่น่าอยู่ถึงปีพม่าทำเงินให้ไทยจีนจะเอาเงินไทยไปคิดหน่อย นะแจกเงินก็ไม่เลือกนะครับ ให้เขาไปอยู่ดูไบทั้งตระกูลดีไหมครับนะความเห็นประชาชน นะครับ นะครับ ผมโดนหยุดงาน5 วันแล้วครับบริษัทไม่มีเงินจ่าย นะครับนะครับนี่ประชาชนก็ลำบากกันนะครับ พี่เดก็มาจัดรายการให้ความรู้กันทุกวัน นะครับว่ากันไปนะครับว่าเราดูนะครับว่านายกคนใหม่นายกอุ๊งอิ๊ง นะ อยู่ยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ร่ำรวยไปพร้อมๆกันนะครับอย่าให้มันตอแหลไปพร้อมๆกันก็พอแล้วนะครับอะไรที่โม้ไว้หาเสียงไว้ต้องทำให้ได้ นะอย่าแหกตาประชาชนก็แล้วกัน นะครับมี นะครับ นะครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันนะ ต่างชาติเช่าที่ดิน99ปีต่อไปก็ทั้งคอนโดทั้งบ้านทั้งที่ดินโรงงานทรัพย์สินต่างๆแม่งจะตกเป็นของคนต่างด้าวคนไทยก็เป็นแค่ขี้ข้าของต่างด้าวเท่านั้นเองครับ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความถูกข่มเหงถูกรังแก อยากออกทีวีออกสื่ออะไรต่างๆนะครับ นะไม่มีช่องทางช่วยเหลืออะไรก็โทรหาพี่เดได้สำนักงานอยู่เลขที่194ซอยรามอินทรา 52/1 กรุงเทพใกล้ๆกับแฟชั่นไอแลนด์นะและอยู่ซอยเดียวกับโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับแล้วก็สำนักงานอีกที่ก็รัชดา36หน้าศาลอาญารัชดา นะครับพี่เดอยู่จันทร์ถึงศุกร์ มีอะไรก็มาปรึกษาหารือกันคุยกันมากินกาแฟนะครับนะเวลาใครมาหาพี่เดก็อย่าลืมถือไวน์มาสักขวดนึง เพราะว่าพี่เดเนี่ยก็เป็นคนชอบกินไวน์เป็นคนขี้เหล้าเมายานะครับ ก็สบายๆรักพี่เดก็ส่งไวน์มานะครับนะพี่เดชอบเนี่ยนะตกเย็นก็นั่งซดไวน์สบายๆนะครับชีวิตไม่มีอะไรมากอยู่กับความจริง อย่าเพ้อเจ้ออย่าเพ้อฝันอย่าไปคิดว่าจะพึ่งอะไรจากรัฐบาลไม่มีรัฐบาลแม่งยังพึ่งตัวเองจะไม่รอดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำมาหากินประหยัดหาอาชีพเสริมนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข นะอย่าเชื่อคนง่ายอย่าเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพแม่งเยอะ เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดฝากด้วยนะครับ